สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับผมที่ผมไม่ได้แบบไปถ่ายรูปกับ FC ทุกคนนะครับที่รอนะครับผมก็คือแบบดูสภาพเบ้าหน้าผมเลยครับ <laughs> ก็บาดเจ็บก็เยอะนิดนึงครับผมก็ทำผลงานได้ไม่ดีก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมก็หลวมไปหน่อยก็ตื่นเวทีด้วยครั้งแรกก็ไม่มีอะไรแก้ตัวครับ ก็น้อมรับคำติชมทุกคนครับผม ใครอยากคอมเมนต์ด่าอะไรได้เต็มที่นะครับ ผมก็จะไปกับปรับปรุงแล้วก็กลับมาสู้ใหม่นะครับ ผมไม่ท้ออยู่แล้วครับ ผมมันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของผมครับ ผมไม่ได้หยุดแค่นี้แน่นอนครับ ผม ก็สู้กันต่อไปครับ ผมตอนนี้ก็กินมื้อหลังชกก็คือไก่ย่างข้าวเหนียวไก่ย่างครับผมนี่ เติมพลังก่อนช่วงนี้บาดเจ็บก็มีตังค์ซื้อกันแค่ของเซเว่นนะครับ อืมผมยังปกติดีครับผม แค่มีตาบวมนิดนึงนะครับผมยังมองเห็นปกติครับผมไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวรักษาตัวแล้วกลับมาสู้ใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ใครที่อยากซ้ำเติมอะไรก็ซ้ำเติมได้เต็มที่นะครับผม ผมก็จะสู้ต่อไปครับผม ไม่ท้อแค่นี้แน่นอนครับเต็มที่ทุกเรื่อง